คาถาหลวงพ่อคูณรวม เรียกทรัพย์แคล้วคลาด เอื้ออังกูล แม้หลวงพ่อคูณ วัดบ้านไร่ จังหวัดนครราชสีมา จะมรณภาพไปแล้วก็ตาม แต่พระคาถาของหลวงพ่อคูณยังอยู่กับลูกศิษย์ลูกหาตลอดมา หากท่านใดได้ฟังหรือได้สวดเป็นประจำ ชีวิตจะสมบูรณ์พูนผล ร่ำรวย ค้าขายดี เดินทางไปไหนก็แคล้วคลาดน่าอัศจรรย์ หลวงพ่อคูณเป็นพระเกจิชื่อดังของคนนครราชสีมา ผู้คนต่างหลั่งไหลไปขอพรกันที่วัดบ้านไร่กันมากมาย ให้พี่ทุกท่านตั้งนะโมสามจบ แล้วสวดไปพร้อมกันเลยครับ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังนพไกรเข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรูวินาศสันติ ธัมมังนพไกรเข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรูวินาศสันติ สังฆังนพไกรเข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรูวินาศสันติ และสวดต่อบทนี้อีกสามจบ พุทธังโหม ธัมมังโหม สังฆังล้อม อันตรายาวินาศสันติ พุทธังโหม ธัมมังโหม สังฆังล้อม อันตรายาวินาศสันติ พุทธังโหม ธัมมังโหม สังฆังล้อม อันตรายาวินาศสันติ ภาวนาเป็นประจำทุกวัน จะออกจากบ้าน จะขับรถ หรือก่อนนอน ขอบารมีหลวงพ่อคูณ ช่วยดูแลรักษา ขอให้ข้าพเจ้าชีวิตราบรื่นและดียิ่งยิ่งขึ้นไป